สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กัน แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยค่ะ แต่ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สำหรับสีมงคลค่ะวันจันทร์นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้ฟ้ากับน้ำเงินนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีเขียว ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภใช้เขียวเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์เนาะนะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงสีแดงนะคะ มาเริ่มกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ 56 นะคะ 25 78 34 54 76 ค่ะ การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะเจอสถานการณ์วุ่นวายนะคะ เป็นปัจจัยเป็นปัญหาที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ปัจจัยที่เราไปควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้นะคะคือจัดการหน้างานของตัวเองนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป คนอื่นก็เจอเหมือนเรานะคะ ไม่ใช่เราเจอคนเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาระผูกพันนะคะ ไม่ว่ากับเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารนะคะ เราต้องร่วมรับผิดชอบนะคะนะใดๆก็ดูเน้นในเรื่องของการแก้ไขหน้างานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันแล้วกันนะคะ ปัจจัยหรือปัญหาต่างๆมันบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเราแต่มันเกิดในภาพรวมนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินพยายามที่จะ ให้เรื่องของรายรับรายจ่ายมันสมดุลนะคะ ใช้จ่ายนะในใช้จ่ายเงินเนี่ยอย่าเอาตามความรู้สึกละอย่าเอาแค่ว่าอันนี้ฉันอยากได้ อันนี้ฉันมีกำลังซื้อฉันก็จะซื้อนะคะ วางแผนใช้เงินนะคือแผนการหาเงินเนี่ยยังลงมือได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าแผนการใช้เงินเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะมุ่งไปทางนั้นมากกว่านะคะ ดังนั้นพยายามรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลกันแล้วกันนะคะนะสิ่งที่ควรจะได้ก็จะได้นะคะ ไอ้ที่ไม่ควรได้ก็จะยังไม่ได้เนาะ นะมีเหตุมีผลทุกอย่างทั้งรายรับรายจ่ายนะคะนะส่วนเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะจริงๆคุณโดดเด่นนะคะ คนสนใจก็อาจจะมีโน่นนี่นั่น แต่เพียงแต่ว่าเราเองเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้น คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตนะคะ ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะ คือบางทีถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งก็อยากที่จะเป็นแบบว่า คบจริงจังเป็นครอบครัวเลย ไม่ได้แบบว่าอยากจะคบเล่นๆอะไรไม่มีนะคะ อาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนเนาะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ คนมีแฟนมีคู่ก็ ต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ เวลาเรื่องงาน เวลาที่ใช้ส่วนตัวกับเวลาที่จะใช้ในครอบครัวพวกเนี้ยนะคะ ต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะ แต่ใดๆก็เป็นวันที่ทุกอย่างมันราบรื่นอยู่เนาะ สุขภาพนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ จากบางทีจากความเครียดเรื่องงานหรือภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ก็พยายามหาเวลาพักผ่อนกันแล้วกันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะการบริหารจัดการเรื่องเวลาการจัดลำดับความสำคัญนะคะการใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอาจจะต้องดูว่าอะไรเร่งด่วนอะไรที่วางไว้ก่อนได้นะคะแล้วก็พยายาม กระตุ้นตัวเองอย่าเฉื่อยจนเกินไปคือบางทีพอทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นเกินมันใช้อะไรอันนั้นก็จัดการได้อันนี้ก็วางแผนไว้แล้วพวกนี้มันอาจจะทำให้เราเอื่อยๆเหนื่อยๆได้นะคะแต่ก็อะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะคะแล้วก็พยายามที่จะ จัดลำดับความสำคัญแบ่งเวลาให้ดีนะคะ หรือคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลข1 71 76 70ค่ะ24 61การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ต้องอดทนหน่อยนะคะอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจเราไอ้ที่ควรจะจัดการได้ก็ยังจัดการไม่ได้อาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือต้องอดทนกับมันอยู่นะคะนะใดๆอาจจะเป็นวันที่หนึ่งเราต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหรือบางทีมีใครสักคนขอความช่วยเหลือจากเรานะคะช่วยเหลือการพึ่งพาซึ่งกันและกันทำได้แต่ต้องไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะเพราะปัญหาเราบางทีมันก็มีอะไรที่มันยังค้างคาอยู่อดทนไปก่อนนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะ ที่ผ่านมานะคะใช้เงิน บางท่านก็เสาร์อาทิตย์ใช้เยอะไปหน่อยนะคะไม่ค่อยมีวินัยสักเท่าไหร่วันนี้ก็ต้อง ตึงมือนิดนึงนะคะบริหารจัดการให้ดีนะคะผู้ชายวันจันทร์นะคะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยช่วยคุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ส่วนผู้หญิงวันจันทร์จะเหนื่อยหน่อยบริวารคุณเองคุณต้องเรียกว่าต้องออกหน้าต้องใช้จ่ายเพื่อบริวารนะคะแต่ว่ามีจ่ายนะคะฟุ่มเฟือยไม่ได้นะอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือว่า ในการดูแลตัวเองพวกนี้ก็เป็นไปได้ทั้งของตัวเราและของคนใกล้ชิดนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะอาจจะเจอคนที่ ใช้คำว่าใจตรงกันคุณรู้สึกดีกับเขาคุณสนใจเขาเขาสนใจคุณแต่ยังไม่ได้มีการแสดงออกมากมายนักเพราะว่าต้องดูความจริงใจในระยะยาวนะคะอาจจะยังไม่เจอคนจริงใจเจอคนที่มีลับลมคมในเจอคนที่บางทีเข้ามาในชีวิตเราและอาจจะทำให้เราเดือดร้อนก็ได้ถ้าเราไม่ระวังตัวไม่ระวังใจเนาะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ คือลำพังคุณกับแฟนคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยไม่มีปัญหานะคะต่างคนต่างเขาเรียกว่าความรักยังดียังแข็งแรงแต่ระวังปัจจัยภายนอกคำพูดคนอื่นการแสดงออกคนอื่นระวังคนไม่หวังดีกับความสัมพันธ์นะคะดังนั้นก็ต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อคนอื่นน้อยหน่อยเชื่อเราและเชื่อแฟนมากขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับผู้หญิงวันจันทร์อาจจะต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บนะคะเกี่ยวกับ มดลูกอะไรพวกนี้นะคะภายในช่องท้องเนาะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ทำใจให้สบายนะคะ พยายามก็เรียกว่าให้ความหวังกับตัวเองมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดี แต่การมองในแง่ดี การพยายามมีความสุข การพยายามที่จะก็เรียกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขสบายใจพวกนี้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการมองโลกในแง่ดีจนเกินไปด้วย คือบางทีเราเป็นแบบว่าสุขนิยม หรือว่าเป็นแบบว่าโลกสวยหน่อยวันนี้แต่ว่าก็ต้องระวังคนที่คนอื่นเขาแบบว่าไม่หวังดีเขาเห็นว่าเราเป็นคนเชื่อคนง่าย เราเป็นคนใจดีพวกนี้อาจจะมีคนหาผลประโยชน์ได้นะคะ ต้องรู้เท่าทันคนอื่นด้วยเนาะ คนเกิดวันอังคาร 47 41 28 19 ค่ะ 47 50 การงานคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ก็ถือว่าดวงแข็งนะคะ อาจจะเจอปัญหาเฉพาะด้านนะเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสภาวะต่างๆ ที่บางทีเราควบคุมไม่ได้เนาะแต่ว่า สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดหรือดวงอ่ะช่วยเราได้นะคะ เรียกว่ารอดพ้นทุกสถานการณ์คนอื่นได้รับผลกระทบแต่คุณรอดเฉยเลยนะมันเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะแต่ใดๆก็ตามแต่วันนี้นะ ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะ คนที่เราอยากให้เขาช่วยเขาก็ไม่สนใจจะช่วยเรานะคะ คนที่เราอยากทำงานด้วยเขาไม่อยากทำงานกับเรานะก็ดูแลตัวเองไปนะคะ เรื่องของการงานนะยังไงก็รอดนะ ส่วนเรื่องการเงินคือจริงๆฐานะการเงินเนี่ยนะในส่วนของรายรับในส่วนของรายได้ที่เข้ามามันมีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจนะคะ แต่ว่าคุณเองคุณอาจจะคาดหวังมากเกินไป หรือว่าอาจจะเจอสภาวะที่เงินขาดมือหมุนไม่ทันบ้างนะคือภาพรวมในระยะยาวอ่ะมันโอเคนะแต่ว่าเฉพาะวันนี้เองอาจจะ ทำไมรายรับมันต่ำกว่าเป้าหมายต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ ดูเหมือนกับว่าบางท่านก็อาจจะใช้เงินในเรื่องของการลงทุนไปก็อาจจะทำให้แบบมีตึงมือบ้างก็ต้องหมุนกันหน่อยนะคะ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเนาะคือในระยะยาวมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าเฉพาะวันนี้เองอาจจะมีตึงๆบ้าง ความรักค่ะคนโสดนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์พวกนี้ยังไม่เจอคนจริงใจนะคะ ปล่อยผ่านก่อน ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ คนมีแฟนมีคู่ก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกัน คือบางทีประเด็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยสำคัญนะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้ทะเลาะแต่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าขี้เกียจคุยกันไม่อยากคุยกันมันไม่ไปทางเดียวกันนะคะ เรื่องของการเงินนะก็อารมณ์อร่วยกันแล้วกันนะคะ สุขภาพนะคะ ก็ระวังพักผ่อนน้อยนะคะ หรือบางทีคุณเองคุณมีกิจกรรมที่คุณชอบกิจกรรมที่คุณอยากจะทำแล้วก็มันไม่มีความพอดีอะค่ะมันตึงเกินไปก็เลยอาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ระวังความใจดีของตัวเองนะคะ บางทีมีคนมาขอให้ช่วยนู่นนี่นั่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์พวกนี้บางทีช่วยคนอื่นแล้วอย่าทำให้แบบว่ามันเข้าเนื้อเราหรือทำให้เราเดือดร้อนนะคะ คนเกิดวันพุธ 86 46 18 เลข7 25 59 การงานคนเกิดวันพุธนะคะ วันนี้อาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ เราอาจจะไม่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองคนเดียวนะคะนะอันนั้นก็ต้องขอคำแนะนำจากคนนี้ อันนี้ก็ต้องให้คนอื่นช่วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหุ้นส่วนนะคะแล้วหรือแม้กระทั่งบริวารเองเนาะแล้วก็บางทีอาจจะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางซะด้วยซ้ำนะคะ จึงจะตัดสินใจได้ถูกต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ หรืออาจจะเป็นวันที่คุณต้องเหนื่อยมากกว่าปกติ เพราะว่าคุณต้องคอย support คนรอบข้าง นะส่วนเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะ มีใช้จ่ายตามสมควรนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของผลประโยชน์นะมันมีที่มาที่ไปนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการมีแผนการที่ชัดเจนในเรื่องของการจัดการการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารายได้เรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวเราก็ต้องมีการวางแผนในระยะยาวนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรที่แบบว่าแบบว่า เร็วๆนี้นะคะ บางทีมันก็มีการลงทุนเนาะโอกาสดีๆทางการเงินมีเข้ามาอยู่แล้ว ขอแค่คุณมีแผนการที่ชัดเจนในการจัดการนะคะ วันนี้ใช้จ่ายประจำมีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะคะ ส่วนความรักค่ะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดก็อาจจะมาทางสายงานเดียวกัน เป็นคนเคยรู้จักกันเป็นเพื่อนสมัยเรียนนู่นนี่นั่นอาจจะมีแบบว่าวนเวียนเข้ามาบ้าง แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เชิงชู้สาวนะคะ ใครที่โสดมานานก็ต้องพยายามปรับตัวเอง ต้องพยายามดึงเอาจุดเด่นของเราออกมานะคะ ให้เราโดดเด่นมากพอที่จะดึงดูดความสนใจนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ บางทีประเด็นเรื่องงานประเด็นการที่ไม่สนใจกันไม่มีเวลาให้กันอาจจะทำให้แบบว่าหงุดหงิด แล้วก็มีการใช้อารมณ์ได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้อาจจะมี ขออภัยค่ะ <laughs> ดูปากก็พูดไปเรื่อย เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ต้องระวังปัญหาภายในช่องปาก บางท่านก็เจ็บคออะไรแบบเนี้ยนะคะ ดูแลตามอาการค่ะ ไพ่ทาโร่ค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะ แนะนำวันนี้มองโลกในแง่ดีหน่อยนะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่สบายใจ กังวลในเรื่องของอนาคตนะคะ บางทีเราอาจจะคาดเดาอะไรได้ยากลำบาก มันก็เลยทำให้เรากลัว กลัวที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า กลัวที่จะทำโน่น กลัวที่จะทำนี่นะคะ ให้กำลังใจตัวเองมองในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ อย่าจิตตกหรืออย่าคิดในแง่ลบเกินไป มันบั่นทอนเรานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ 63 54 67 81 60 36 การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เน้นเคลียร์งานนะเคลียร์งานสะสางทุกสิ่งทุกอย่างโดยใช้ประโยชน์นะคะจากเรื่องของกระแสสังคมเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆต้องนำเข้ามาจัดการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เราจะยึดอยู่แบบแผนเดิมๆนะคะเป็น conservative เกินไปก็ไม่ได้นะคะนะเคลียร์สะสางให้เรียบร้อยนะอะไรก็ตามแต่ที่มันยังหมักหมมเอาไว้ปัญหาที่ยังไม่เคลียร์ต้องเคลียร์ได้แล้วนะคะเพราะไม่งั้นมันจะแก้ได้ยากแล้วมันบานปลายได้ง่ายนะคะ นะเรื่องของการเงินอุ้ยสบายนะคะมีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะใช้จ่ายประจำได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนก็มีนะเรื่องของการเงินเนี่ยสบายๆนะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆขายเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางนะคะอะไรพวกนี้นะคะถือว่าโดดเด่นได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็ยังไม่ได้มีความสนใจใครเป็นพิเศษนะคะบางทีเราก็มีกิจกรรมของเราสนใจชีวิตของเราหรือมันเรามีปัญหาอยู่คือยังไม่ได้ว่างที่จะมีแฟนนะคะหรือบางทีรักใครชอบใครสนใจใครนะคะก็ยังหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเขายังไม่ได้สนใจเราตอบนะคะยังพัฒนาต่อไม่ได้ในวันนี้นะคะคนที่มีแฟนมีคู่อาจจะมีข้อจำกัดอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยนะคะบางทีก็อาจจะใช้ชีวิต คือเป็นคู่เป็นแฟนนะบางท่านเป็นสามีภรรยาแต่ว่าเวลาที่ใช้ร่วมกันนะน้อยความสนใจที่มีต่อกันนะมันน้อยมันด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนานาต้องยอมรับนะคะ สุขภาพแข็งแรงคนที่ต้องเดินบ่อยๆเดินทางต้องไปโน่นมานี่ไปธุระอยู่ทั้งวันนะคะก็อาจจะมีปวดเข่าข้อเท้าฝ่าเท้าได้ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะวันนี้เข้าสังคมไปเจอคนโน้นคนนี้บ้างนะคะอย่าอยู่คนเดียวมากเกินไปนะมันบางทีเวลาเราเข้าสังคมไปเจอคนโน้นคนนี้มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมีโอกาสดีๆทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามัน ก็เป็นอะไรที่ มีความสุขอะค่ะเนาะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ44 77 45 48 57 เลข6ค่ะ การงานนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่คุณต้องให้ความสำคัญเรื่องของการเรียนรู้นะคะการพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองการใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาให้เกิดประโยชน์นะคะความเชี่ยวชาญการทำงานเป็นทีมนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีทีมที่ดีคนที่มีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกับเรานะคะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะมาช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเน้นเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะวันนี้อย่าปล่อยโอกาสดีๆที่เข้ามาให้หลุดมือไปนะคะคือบางทีเราต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีแล้วก็ต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะคะคือบางทีถ้าเราไม่ใส่ใจมากพอ เราความรู้ไม่พอหรือว่าเราไม่มีความสามารถพอพวกนี้มันอาจจะปล่อยโอกาสดีๆที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการงานอาจจะปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปนะคะ คือบางทีประเด็นเรื่องงานที่จะทำให้ก่อให้เกิดรายได้มากๆเนี่ยงานที่จะทำให้คุณได้รับเงินก้อนน่ะ บางทีถ้าเรา ไม่เชี่ยวชาญพอหรือไม่มีทีมที่ดีเนี่ยนะอาจจะทำให้โอกาสนี้หลุดมือไปก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะบางทีอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เครียดมีปัญหาทางบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายมันไม่สมดุลอันนั้นก็ต้องเคลียร์ก็ต้องจัดการนะคะนะบางทีก่อนจะได้เงินก็ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำต้องให้เวลากับมันนะคะ เงินมันไม่ได้มาจากการที่บางทีเราทำงานแป๊บเดียวแล้วได้เงินอ่ะไม่ใช่นะคะสำหรับวันนี้นะแล้วก็ลดความคาดหวังลงเราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะกับเรื่องประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองค่ะอาจจะเรียกว่าไม่ตามเป้าอะเนาะก็ต้องจัดการปัญหาเฉพาะหน้าไป ส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็มีแต่มิตรภาพดีๆมิตรภาพที่บริสุทธิ์ใจอะค่ะยังไม่เจอมิตรภาพเชิงชู้สาวนะคะปล่อยผ่านก่อนนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่รักกันดีนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาร่วมกันให้เยอะวันนี้เป็นวันที่จะต้องใช้เวลาเป็นครอบครัวใช้เป็นวันของครอบครัวนะคะ สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะปล่อยวางความผิดพลาดนะคะแล้วก็ move on ได้แล้วนะคะก้าวต่อไปข้างหน้าอนาคตดีๆรอคุณอยู่นะคะความผิดพลาดความผิดหวังความเสียใจนะการไม่มีความสุขกับชีวิตพวกนี้เราต้องปล่อยผ่านนะคะแล้วก็พยายามที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นอกมั่นใจความกระตือรือร้นความอยากประสบความสำเร็จความอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้นะคะคุณต้องลุยต่อได้แล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ49 39 84 27 75เลข3ค่ะ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้การงานงานเดี่ยวดีทำงานเป็นทีมก็ดีเช่นเดียวกันมีโอกาสได้ทำงานที่ชอบมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนไปไหนวันนี้ทุกอย่างดีแล้วเป็นทีมก็ดีด้วยคุณเจอคนที่คุณทำงานด้วยแล้วคุณมีความสุขสบายใจอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากทำงานร่วมกับคุณนะคะเรียกว่าวันนี้นะหัวเดียวก็ดีสองหัวก็ดีเช่นเดียวกันนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ถือว่ามีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะนะคะให้ความสำคัญเรื่องของความรู้อาจจะมีการลงทุนด้านความรู้นะคะหรือว่านะได้รับคำแนะนำเรื่องของการเงินการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางคนที่เขาเรียนมาเฉพาะนะคะไม่ใช่ว่าเพื่อนแนะนำโน่นนี่นั่นแบบนี้ไม่ได้นะคะนอกจากว่าเพื่อนคุณจะ เรียนมาเฉพาะทางนี้จึงจะให้คำแนะนำที่ดีนะคะที่ ส่งผลให้เราเรียกว่าส่งผลในเรื่องของรายได้ของเรานะคะนะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจดีของเราด้วยนะคะเรื่องเงินเงินทองทองเนาะแต่ว่าข้อดีคือพอเดือดร้อนพอหรือหมุนไม่ทันพวกเนี้ยหรือเงินตึงมือมีคนช่วยนะคะไม่ว่าดวงมีคนอุปถัมภ์ความรักค่ะวันนี้มีโอกาสเจอคู่นะคะแต่ว่าคุณต้องอย่าอยู่คนเดียวนะคะคือบางท่านเนี่ยโอ้โลกส่วนตัวสูงนะคะนะฉันไม่ไปไหนฉันทำงานฉันเลิกงานฉันกลับบ้านฉันไม่สนใจใครเลยแต่ว่า วันนี้กลับดวงดีเรื่องมีคู่นะคะมีคนสนใจเรามีโอกาสเจอคู่แต่ถ้าคุณยังอยู่คนเดียวยังใช้ชีวิตแบบสันโดษแบบนี้มันก็ไม่เจอนะคะดังนั้นก็ไปเจอคนโน้นคนนี้บ้างนะคะโลกส่วนตัวของเราเนี่ยให้ความสนใจน้อยลงหน่อยแล้วก็ไปเจอคนโน้นคนนี้มากขึ้นมีโอกาสเจอคู่นะคู่ที่เป็นคู่ของคุณเลยคู่จากอดีตชาตินะคะมีโอกาสเจอค่ะนะส่วนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ความรักดีความรักแข็งแรงนะคะใส่ใจซึ่งกันและกันคอยอยู่ข้างๆกันแค่นี้พอแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะอาจจะต้องระวังปัญหาภายในช่องท้องนะคะบางท่านมีปวดท้องอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้พักได้ก็พักนะคะเน้นนะคะ ประเมินสถานการณ์นะคะแล้วก็ ระมัดระวังรอบคอบนะคะแล้วก็ชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยคือบางทีไม่ว่าจะบางท่านอาจจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะบางทีหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วฉันก็ยังเหมือนยังไม่ได้พักเลยวันจันทร์ก็พลังน้อยหน่อยนะคะเน้นนะประเมินชีวิตตัวเองประเมินสถานการณ์แล้วก็นะรู้จักที่จะรอนะคะรอจังหวะเหมาะๆในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามแผนการของคุณนะคะดวงประจำวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ